เจ้าที่ชัยภูมิตัง
ต่อเลยครับถ่ายใหม่อีกหนึ่งครั้งครับสวัสดีทุกคนครับ พามาชมในช่วงท้ายเกมแล้วกันกันล็อกกันนานเหลือเกินครับ คู่นี้ครับ เป็นการเจอกันระหว่างดาวรุ่งที่ฟอร์มเรียกได้ว่าร้อนแรงมากนะถึงแม้จะแมตช์ล่าสุดจะแพ้นะครับสำหรับเจ้าต้าบางเลนนะครับ
มานะครับว่า
แพ้น้อง เชียร์มาเพียงแค่แต้มเดียวเนี่ยแต่ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วต้องบอกว่าสดมากๆนะครับ เจ้าต้าชั่วโมงนี้เนี่ย เจอกับฝั่งตรงข้ามครับรุ่นพี่จอมเก๋าอย่างพี่นัทสวนผักครับ ถ้าย้อนกลับไปสี่ห้า
โอ้โห
ปี ในยุคที่ตะกร้อเดินสายลงโซเชียลทีแรกๆเลยนะครับ
ตัดจิตแต่ละ
ต้องมีคนรู้จักชื่อนัทสวนผักบ้างเลยครับ แต่ตอนนี้ครับสกอร์ตามอยู่ถึงสองต่อเก้าครับต้องบอกว่า
โอ้โหลูกเสือ
วันนี้พี่นัทสวนผักครับลูกเสิร์ฟยังเจาะเกมรับของเจ้าต้าเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เก้าต่อสอง
เก้าต่อสองครับแล้วดูการหยอดลูกโอ้โห
ลูกนี้ลงชัดเจนเลย
ลงครับพี่นัทลูกนี้ครับ
ขอบคุณมากน้อง
สวยงามมากครับ
มึงต้องไหว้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 ครูเลย เขาตั้งใจซื้อมาให้เรานะแต่ว่า
สิบต่อสองครับแล้วดูหยอดครับโอ้โหเจ้าต้าครับ กะจะเอาให้จบไปเลยหรือเปล่าลูกนี้ครับ โหดเหลือเกินครับพี่นัทสวนผักครับต้องเจาะให้ได้ครับลูกเสิร์ฟครับ สองต่อสิบครับ ดูดิครับ ลูกเสิร์ฟพี่นัทเองเนี่ยเจาะเจ้าต้าไม่ลงเลยครับเอ้า
เลย
เอาเลยครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่
สิบต่อสองครับ
สิบต่อสองครับ
ตัดหน้าขวา
เปิดแล้วยังไงก็เจ้าต้าทันไหม
ลากขึ้นมายังได้ครับนะสวนผักซันแบ็กนี่ครับ
ก็พูดถึงงานงาน
โอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าหันหาพี่โยดิ
อะไรวะไอ้ต้าไอ้เหี้ยหันมึงหันหน้าหากูเลยเหรอ
อย่าหันหาพี่โยดิต้า
มึงหันมาเลยวะ ไอ้อาเหรอวะ
ตายแล้วหันหาพี่โยเฉยเลย
เจอได้ครับผมนะครับผู้นี้นอกในนะครับได้เสียบ ในฝั่งขานอกนะฮะก็ตามอยู่ศูนย์
ขวาสุดมาก็ลูกนี้ครับ
ลงสนาม
สิบต่อสองครับ
แต่ว่าโปรแกรมที่วางแผนไว้นี่คือจะไปเตะที่สนามขุนโจรบุรีรัมย์นะครับ ก็อยู่ที่อยู่สามเดือนนะครับในงานเข้ามาถึงนี้ถ้ามาพุทธบูชานะครับไม่ไม่ต้องรอนะครับ แต่ว่ามาเยือนนะครับพุทธบูชาก็จะรับ
สองต่อสิบครับ
นะขวามาลูกนี้ครับ
เปิดครับ
ต้าบางเล้นตีหัวหยอดออกไม่ลงนะครับ
ลากเข้าไปแล ว
ดีอยู่นะ
ดีพี่
อยู่เก้าสอง
ลงที่เดิมเลย
ถ้าคู่นี้ไฟไหม้นะครับผมว่าถ้าต้องไฟไหม้ทั้งจังหวัดนะครับ
ต้าบางเลนลูก
เป็นอะไรที่ยากมาก
ตีหัวนี่ก็ได้ศอกหนึ่งบางชัน
ยากมาก
สิบต่อสองครับ
เกมทำเกมลากเกมทุกอย่าง
เปิดซ้ายครับลูกนี้ครับยกเข้ามาแล้วดูจังหวะการสอดตัวเตะครับโอ้โห ที่น่าสวนผักกับเสือยังมีลายอยู่ครับ
นะครับเจ้าชาตินั่ง
ถึงแม้ว่าวันนี้จะมาในลายคิตตี้
เขาเสิร์ฟนี่จะไปเป็นหนุ่มนะครับ ไม่ได้นะ
นี่ครับ
เครื่องอะไรอะไรมันพังหมดแล้วครับไม่แน่ ลงไปก็ไปแต่เงาขาไม่ไปครับ
สองต่อสิบครับ
หน้าหน้าซ้าย
เอา
แหม
โอ้โห
ลากขึ้นมาตีหัวอีกแล้วนะครับนี่
นี่คือสิ่งที่พี่โยกลัวมากครับความยาวของขาครับ
ต้าบางเลนเนี่ยสามมิติ
ไม่ได้มันไม่ได้สไลด์เลยดีกว่า
เออ
สามมิติเขาเสิร์ฟไม่น่าจะลงนะดูแล้ว
ไอ้เหี้ยมันยื่น เด็ดแค่ มันไม่ได้สไลด์นะมันจะมันยื่นนะเนี่ยโอ้โห
ยาวไป
ก้าวเดียวถึงแล้วครับเจ้าตา
ยังไหว
โอ้โหแล้วกระแทกลูกนี้พี่นัทครับ
แต่ถ้าวันไหนมีน้ำลายแลกข้ามปีกับเรานี่ขี่เลยแล้วข้ามปีไม่มีหลังเท้านะครับ
เอาแบบง่ายๆเลยครับ
ข้ามปีไม่มีขา
ต้าบางเลนเนี่ยนะ
เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟ
ตัวร้อยเจ็ดสนามบินนะครับ
หาปีสิบสองแต้ม
สิบเอ็ดต่อสองครับ
การันตีเลยครับว่าเหยียบ
โอ้โหขวาสุดลูกนี้ครับหลอกหน้าเท้าครับเจ้าต้า นี่เป็นลูกเสิร์ฟยุคใหม่นะครับ ที่ต้องบอกว่าแพรวๆเลยครับ
ลูกเสือต้าบางเลนนี่ก็คล้ายกับจีนอุดรนะครับปั่นขวานะครับ
สิบสองต่อสองครับ
นี่ครับตัดหยอดซ้ายลากขึ้นมา
ลูกนี้พยายามจะตัดหน้าซ้ายครับ
ไปเลยครับ นี่ครับ นี่ไม่ได้เสียนะครับ
จะจบเกมอยู่แล้วยังเตะ
ยังอยู่ครับ
โอ้น้องนัด
เข้าไปไส้อีก
มาขอเสริมอีกรอบนึงนะแต่ว่าตัวรองการของน้องต้านะครับ แล้วก็อยากมีนะครับทิศ
สองต่อสิบสองครับ
ต้าลองลองนะครับ
เปิดครับ ยกเข้ามาลูกนี้เจ้าต้า
รับง่ายครับดูครับ นี่ครับ
หัวเรานี่ต้องฝึกเยอะ
มาดูครับว่าจะปิดเกมได้ไหมครับ
ดูง่ายมากเลยที่เกี่ยวตาย
ฝากบอกโปรเมด้วยนะครับสีบัญชีหมดหรือยังครับ
มันมีเหรอมันไม่มีมั้ง
จาก จากบุรีรัมย์เนี่ย
เอาไม่มีเหรอเนี่ย
ยังอยู่ครับ
เหยียบหัวแตกอ๋อเขาเยอะเยอะเมย์นะ
สองต่อสิบสองครับ เปิดซ้ายครับเจ้าต้าลากเข้าไปหน้าเน็ตลูกนี้แล้ว
เฮ้ย
แรงข้ามทุกอย่างมือและข้ามให้เฉพาะหลังเท้าอย่างเดียว
สามแล้วครับ
ไม่ได้ว่าเสียดายนะ
ถ้าเอาสองทอมี่ยกนะครับผมเตะนะของพี่เหลือยกผมเตะนะครับ
ผมนึกว่าคุณยกคนเดียว อ่า
ใครพี่เมย์
สาวขอนแก่นจะข้ามให้แต่หลังเท้าที่ข้ามฟรี แต่เอาสองทอมี่ยกพี่เอาพี่เหลือยกที่เตะครับ
ลูกเดียวให้รับปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ครับ
ทำง่ายเหลือเกินเลย
ลูกลูกปาดลูกเหยียบหน้าบางเลนนี่ต้องฝึก
แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อสามครับ
ไหวครับ
จบเกมไหมพี่นัท
จะไม่ยอม
จบเกมไหมพี่นัท
โอ้โหว่ะ
โอ้โหพี่นัทบอกยอมแล้วครับ
เดี๋ยวให้วันนี้ที่ติดตามนะเดี๋ยวเราเจอ
ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีกว่าจริงๆครับวันนี้ครับเจ้าต้าครับ
ความ ต่างนะครับ
ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามครับ
ส่งยังไงติดตาม
ขอบคุณครับ